เหี้ยเขาให้มาให้อาหารสัตว์พวกมึงมาวิ่งต้อนแกะ
คือหลังเนี้ยจะเป็นหลังเดียวที่มีวิวที่ชมพระอาทิตย์ตกแบบนี้เลยนะฮะ
ครับตกตรงนี้
ใช่ตกไหนฮะตรงนี้เหรอฮะตรงนี้ฮะชี้ไปแบบเราอยากดูเขาไงด้วยความที่แบบว่า
ครับผมตรงนี้ครับ แต่ภูเขาก็คือสวยพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นนะครับ
มันสวยงามใช่
ถ้าต้องให้สามคำจะพูดว่าอะไรครับ
มันเลิศมาก
สามคำนะครับ
สามคำ
สุดเจ๋งเลย
เฮ้ย
อ่ะสามคำอีก
คิดไม่ทัน
<laughs> ก็ไปหักมุม
มันดีเยี่ยมนี่
อันนี้เยี่ยมอันนี้เยี่ยม
มันดีเยี่ยมเลย
เดินไปเรื่อยมองไปชมที่ไหนไหนก็ไม่เคยเบื่อทุกที่ที่ไปมีเรื่องราวเสมอ
สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ The Air เขาใหญ่นะครับกับรายการอาไปเรื่อยครับผมนะฮะวันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
เรามาทำกิจกรรมมากมายครับเรามาพักผ่อนหย่อนใจนะแล้วก็
นี่ก็คือ
มามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับแพะนะครับให้อาหารน้องแพะน้องแกะนะแล้วก็จะมีการมีไก่งวงด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะมีปั่นจักรยานแบบนี้
นี่ฮะ
ซึ่งเรียกว่า สนุกสนานบุญบันเทิงแน่นอน
ใช่ครับ
บันเทิงกันแน่นอนใช่ไหมครับ
รอเลยครับ
เอาง่ายๆเลยฮะ3 วัน
อืม
2 คืนของเราที่นี่นะครับมีกิจกรรมอะไรมากมายฮะให้คุณได้มาสัมผัสนะครับผมกับที่
ครับผม
The Air เขาใหญ่นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
ผมอยากให้ทุกคนนะฮะไปรับชมกับบรรยากาศของ The Air เขาใหญ่ว่าสวยงามขนาดไหนไปดูเลยครับผม
ถูกต้องครับ ครับผม
นี่ครับผมนะฮะเราอยู่กันที่ไหนครับเจี้ยนหยางครับผม
ที่ The Air เขาใหญ่รีสอร์ทครับผม
นี่นะฮะอย่างที่บอกว่าห้องพักที่นี่นะครับมีชื่อว่าห้องพักอะไรบ้างครับผมโมร็อกโกนะครับ1กับ2นั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าใครมาเป็นแบบครอบครัวนะครับนอกเหนือจากมาแคมปิ้งแล้วนะฮะ999 บาทนะครับที่เรายืนตรงหน้าเรานะฮะนี่นะฮะทั้งหลังแบบนี้เลยนะครับคุณจะได้ห้องพักแบบจัดเต็มนะฮะพักได้8ท่านนั่นเองนะฮะมี2โซนให้คุณเลือกนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะฮะ เราจะเลือกได้นะครับระหว่างข้าวต้มนะฮะและอีกหนึ่งอย่างคือ
แล้วก็โจ๊กครับผม
นั่นเองเป็นโจ๊กเห็ดหอมนั่นเองนะฮะจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเซตอาหารเช้าแบบนี้นะฮะเป็นไข่ดาวไส้กรอกนะครับแล้วก็จะมีขนมปังนะฮะมีปาท่องโก๋นะครับพร้อมเสิร์ฟคุณนะฮะแล้วก็มีกาแฟนะครับและที่สำคัญด้วยนี่ฮะน้ำส้มแบบนี้ โอ้โหจัดเต็มมากนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดใครมา2คนอย่างที่บอกว่ามันมีแนวแคมปิ้งมีแนวเต็นท์นะครับอย่างที่บอกนี่เลยแบบนี้เลยนะครับใครอยากจะมานะฮะผมจะขึ้นเพจไว้ข้างล่างนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะฮะที่นี่เลย The Air
รีสอร์ทเขาใหญ่
นี่เฮ้ชิดแล้วนี่ครับผมปัง มา เป็นไงครับที่นี่พักสบายอย่างที่บอกว่าตื่นขึ้นมาคือบรรยากาศเขาโอ้โหหลักล้านจริงๆใครที่มี
สบายมากครับ
plan นะฮะจะเดินทางมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับแนะนำเลยนะฮะที่นี่ที่ไหนครับผม
ที่ The Air รีสอร์ทเขาใหญ่ครับผม
และแน่นอนครับเมื่อเรามาอยู่ที่ดินแดนโมร็อกโกนะครับที่อยู่ณเขาใหญ่แห่งนี้นะครับหรือ ดิแอร์ เขาใหญ่นะฮะก็เรียกว่าเราต้องมาชิมชากัน
อ่ะ
ตรงนี้มีเขาเรียกว่า
นี่เลยครับ ของว่างใช่ไหม
ของว่างของว่าง
นี่ครับ
ขนมหวาน
ขนมหวาน
ตรงนี้เป็น afternoon tea นะเนี่ย
afternoon tea นะฮะก็คือใส่ชุดแบบนี้มันได้อารมณ์นะได้อีกหนึ่ง
ครับผม
feel ก็คือว่า
ได้อารมณ์
ใช่ได้อารมณ์
เกิดอารมณ์
<laughs> คนละอารมณ์กันครับผมอารมณ์แบบว่า
คนละอารมณ์
ถ่ายรูปก็ได้ได้พักผ่อนหย่อนใจก็คือว่า
อารมณ์มีความสุข
ใช่ก็ต้องมาจิบชาเขาเรียกว่าคลายเครียด
ครับผม คลายกล้ามเนื้อกันดีกว่า
คลายกล้ามเนื้อครับผมนะฮะอ่ะลองดูครับนี่
ใช่ครับ อ่ะ
โอ้หอมมาก
นะ
ชาหอมมาก
หอมจริง
เฮ้ยหอมจริง
มาฮะชีส
มาเชีย
เออหอมจริงหอมจริงอร่อย
มาฮะต้องลองครับผมถ้าเกิดว่ากินเบเกอรี่เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นคือนี่ฮะ
ดีหอมดี ครับผม
ไว้ล้างปากด้วยกันด้วยผลไม้นี่ เลิศไหมฮะ
เลิศเลย
เลิศมากแม่
ถ้าต้องให้สามคำจะพูดว่าอะไรครับ
มันเลิศมาก
สามคำนะครับ
อืม
สามคำ
สุดเจ๋งเลย
เฮ้ยอ่ะสามคำอีก
คิดไม่ทัน
<laughs> ก็ไปหักมุม
มันดีเยี่ยมนี่
อันนี้เยี่ยมอันนี้เยี่ยม
มันดีเยี่ยมเลย
นะครับ
มันจุดตุ้มเดียว
เราก็จะพลาดไม่ได้นะฮะ
พลาดไม่ได้ครับผมกับชุดแบบนี้นะฮะสามารถถ้ามาที่นี่คือติดต่อพนักงานทุกคนได้เลยนะครับว่าเราอยากจะเช่าชุดแบบนี้เพื่อจะถ่ายรูปแบบบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็สามารถไปติดแกรมตรงไหนก็ได้เนี่ยถ่ายได้ทุกมุมเลยเป็นในนี้นะครับ
ใช่ ใช่ก็คือ
เป็นชุดที่เข้ากับสถาปัตยกรรมด้วยนะครับผม
ต้องบางคนแบบว่าอ่ะเอางี้ดีกว่า หลายๆคนอาจจะ ไม่รู้จะแต่งตัวแนวไหน
นะฮะ
อ่ะที่นี่คือมีชุดให้เช่ามาเลือกได้เลยครับผม
ครับผม
และเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะกันดีกว่า
มีหลายชุดเลยนะมาดูสิ
โอเคไหม
<laughs> เข้ามาเป็นนายแบบนะฮะ
นี่ครับนอกจาก3ชุดเราแล้วนะยังมีอีกนี่1 ชุด
มีอีกหนึ่งครับมีอีกหนึ่ง
นายจ๋ารับอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
ไปเอาสปาเกตตี้มาหนึ่ง
ได้ครับนายจ๋า
ช้อนส้อมมาให้ด้วยนะ
ได้จ้าได้จ้า
โอเคเลยดีมากเลยไปเลย
ได้จ้าได้จ้า
ก็เห็นไหมล่ะบอกแล้วมีหลายชุดนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอื่นกันต่อนะครับ
ใช่ครับผมมาฮะเรามากินกันหน่อยดีกว่าก่อนลากันไป
เฮ้ยอร่อยนะ
คนละชิ้นกันนี่ฮะ
มาชน
ดูน่ากินเนาะ
มาฮะ ได้ครับ
ก่อนจะลากันไปกับเซต afternoon tea มาชน
เชี่ย
yes
นี่ครับผมนะฮะเราอยู่ที่โซนครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนแยกออกมานะครับจากตัวบ้านนะฮะเราอยู่คือที่นี่เลยมอร็อกโก1นั่นเองนะครับก็คือห้องพักเนี่ย ว่าสวยแล้วก็มีบรรยากาศแบบชิลๆแล้วนะครับเราต้องมาทำอาหารกันนะฮะที่นี่ต้องบอกเลยนะฮะว่า คุณซื้อของเข้ามาทำได้เลยอุปกรณ์ที่นี่ครบครันมากนะฮะเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันเลยดีกว่าครับนี่ฮะสเต็กเคยทำไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับ
แค่ทอดไข่นี่ก็ไหม้แล้ว
ใช่ไม่เลย
แต่เดี๋ยววันนี้พี่จะทำให้กินเป็นสเต็กเนื้อริบอายนี่ฮะแล้วก็เป็นเสือร้องไห้เดี๋ยวเราจะ grill กันแล้วก็นี่คือน้ำซุปต้มซุปไว้นะฮะเป็นมันฝรั่งกินกับสเต็กจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาไปดูครับ
วันนี้เรามากินสเต็กกันเนี่ยครับ
ใช่ครับผมนะฮะอย่างที่บอกว่าเราย่างเสร็จแล้วนะครับเราไปเลือกซื้อเนื้อมานะฮะก็มาทำกับข้าวกันที่นี่นะฮะก็อย่างที่บอกที่นี่เขาดีมาก
ใช่ครับผม ดีมากดียังไง
ตรงที่ว่าเราทำแบบเละแค่ไหนก็ได้แม่บ้านเขาจัดการความสะอาดให้ใช่เรามา
เขาจัดการคือเขาจัดการ
จัดการเก็บมึงนั่นแหละ
ขยะ แต่ก็เรา
<laughs> จัดการเก็บทุกอย่างให้ไม่ต้องล้างนะครับก็คือว่าเก็บขยะใช่
เก็บขยะ อ๋อดีมากเลยครับเราไม่ต้องมานั่งเหนื่อย
<laughs> ทำอะไรเลยใช่ครับผมนะฮะนี่ฮะ
แล้วอาหารนี่คือเรา
ซื้อมาแล้วก็มาทำที่นี่
ซื้อมาเป็นมาเลย
ซื้อสเต็กมาเลยซิตเลอร์
ซิลเลอร์ โอ้ไม่ใช่เรามาทำแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ก็อยู่ตรงหน้านี่ใช่ครับเราอยากกับมีกิมมิคในการที่มาพักผ่อนแล้วมาถ่าย
ครับผม
รูปสวยๆแล้วนะฮะนี่ฮะมาทำสเต็กเนื้อ
แล้วนี่คือสเต็กอะไรครับ
สเต็กเนื้อครับผมนะฮะ
สเต็กเนื้อ
ใช่
เนื้ออะไร
rib eye <laughs> rib eye ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งขี้อายนะมานะ
ถ้า rib eye แล้วถ้า rib oil อ่ะ
rib eye ก็ดูไม่ดู
ดูไหมดู
พอแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
มากินกันดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะวันนี้
ถึงไม่หยุด มากินกัน ใช่ครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงมากินกัน
นี่ ใช่ครับนี่โอ้ย
อ้าว
โหสีเนื้อกำลังดีเลยเป็นไงฮะแหม นี่ โอ้โหเป็นไงฮะนี่
อภิชาติ
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มทั้งนั้นนะฮะเพราะว่า
ไม่ต้องมี
สเต็กเนื้อที่ดีต้องกินกับแค่เกลือก็อร่อยแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้อง
พริกไทยแค่นั้นฮะ
มันอยู่ที่ฝีมือคนทำ อร่อยมากเลยครับ แล้วถ้ามีอันนี้ด้วยเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องเคียง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเครื่องยนต์อีกแบบนึง
ตัวไป ต้อง เครื่องยนต์มันก็จะดังเลยทีนี้
ถูกต้อง อันนี้เนี่ยมีทั้งผักมีทั้งผลไม้นะครับ
ครับผม
ครบ5หมู่แน่นอน
ครบ5หมู่แล้วเป็น 5หมู่ละ
ซึ่ง 5หมู่จะอ้วนตับเลย ชายกินแล้วชายชอบมาก ชายขอกินอีกคำแล้วกันนะเด็กที่ โอ้โห แบบไม่มีอริยะ แต่ว่าอร่อยแน่นอนนะ
นี่ครับผมนะฮะที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนอะไรครับเช่นอย่าง
เอาละ โซน The Glass House ครับ
ทำไมต้องเป็น The Glass House ครับผม
เพราะว่าโซนนี้นะครับ มันจะมีกระจกครับ ที่คุณสามารถดูชมวิวได้แบบตามอัธยาศัยเลยครับ
นี่ฮะถ้าเปิดผ้าม่านนะครับคุณก็จะเห็นวิวทะเลสาบแบบนี้เลยนะฮะและที่สำคัญที่นี่นะฮะต้องบอกว่าเตียงนุ่มแทบจะทุกห้องเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ
มาเลย โอ้โห
บอกเลยว่าถ้าคุณมา2คนผมเชื่อว่าคุณต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะฮะและที่สำคัญนะฮะที่นี่ถ้าคุณร่างกายคุณยังฟิตอยู่ มีไม้เทนนิสไว้รองรับคุณอยู่ด้วยนะฮะแบบนี้เลย
อ
จะเลือกื
ม
ตีวงสวิงแบบไหน คุณอยากเป็นพาราดอนคุณสามารถทำได้
อืมไม้ตียงครับ <laughs> ไม้ตียุงครับ
เอาละฮะโอ้โหก็เผื่อมียุงเข้ามาจะได้ช็อตนะฮะ
อ๋ อ
ที่นี่คือเขาใส่ใจลูกค้าจริงๆนะฮะและที่สำคัญนี่
นี่ครับ
ทีวีไซส์ขนาดนี้นะฮะโอ้โหนี่ฮะสามารถแต่งหน้าทำผมมีอะไรให้เรียบร้อยคุณไม่ต้องพกอะไรมาเลยนะฮะมีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์นี่ฮะถ้าเกิดคุณเข้ามานะฮะคุณซื้อของจากเซเว่นนะฮะหรือร้านสะดวกซื้อก็ตาม
อืม
นี่ฮะ มีไมโครเวฟไว้รองรับด้วยคุณไม่ต้องกลัวนะฮะอุ่นพร้อมทานนะฮะที่สำคัญตอนเช้าชงกาแฟนี่ฮะดื่มสบายๆเลย
อืม
และถ้าเกิดคุณยังไม่หนำใจนะฮะที่นี่นะฮะสามารถสั่งอาหารได้ เขามีครัวครับผมนี่ฮะและโซฟาตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าวิวแบบนี้ถ้ามาเป็นแบบสวีทนี่ฮะนี่
อืม สวีทนี่ถ้า
โหทีวีจอใหญ่นะตรงนี้คือ
อืม สุดยอดเลยเนาะพี่
ครบจบโอ้โห
นี่ถ้าผมมีแฟนสักสองสามคนนี่พามาแน่นอน
2-3 คนเลยนะฮะ
อืมครับอยู่ได้เลย
อยู่ได้เลยนะฮะถึงว่าทำไมถึงบอกว่าห้องนี้พัก3คนได้ไหม
<laughs> สัก
โอ้โหเจ้าชู้นะเนี่ย แบบนี้
ครับแล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องพักแบบสไตล์ cabin นะครับผมเรียกว่าเป็นห้อง3ห้อง king ใช่ไหม3ห้อง
สองครับ
2ห้อง king
สองห้องนอน
อ๋อ2ห้องนอนใหญ่
สาม king bed
อ๋อ3 king bed แล้วก็มีเตียงเสริมสามารถที่จะเพิ่มได้
ใช่ ใช่เตียงเสริมก็เปิดอีกห้องหนึ่งได้ใช่ครับ
โอ้ซึ่งบรรยากาศที่จะเป็นแบบสไตล์ forest นะฮะ
ใช่ชิวๆเลย
เนี่ยเหมือนแบบเราอยู่ในท่ามกลางป่านะฮะแล้วฝนตกนี้ใช่เลยข้างหน้ามีสระว่ายน้ำด้วยนะ โอ้แล้วก็มองวิวตรงนู้นเมื่อกี้ glass house
ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะ เนาะสวยมากจริงเล่นอย่างไหมชอบไหมที่นี่
ชอบครับ
ห้องนี้นะถ้ามาจะมาพักที่นี่ผมชอบที่นี่มากผมก็เลยมาพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับเป็นยัง
ใช่
เชิญครับเชิญ
ไงนะฮะตรงนี้นะครับเป็น terrace นะครับ
อืม
นี่เรามองเห็น glass house เมื่อกี้ที่น้องเช่นอยากไปมา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับสวยมากครับบอกเลย
ตรงนี้สวยมากแล้วมองจากมุมนี้นะ
อืม
ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะ
อารมณ์อะไรครับ
ลมประจอย เป็นอะไรครับเนี่ยครับนี่เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะฮะ มีห้องนอนด้านบนอีกนะครับเป็น king size เหมือนกันนะครับอุ้ยแล้วก็ยังมีเตียงเสริมอีกด้านข้างใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นห้องเสริมที่บอก
ก็คือเรียกว่ามีบ้านทั้งหลังอ่ะ เป็นบ้านทั้งหลัง มีอะไรน่ะกระจก
พักไม่ได้
เปิดไม่ได้เนาะ
เขาปิด
แล้วก็มีห้องน้ำด้านบนด้วยแล้วก็มีระเบียงออกข้างหลังอีก
ใช่
โอ้
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากๆเลยอันเนี้ย ใหญ่จนแบบเนาะ ดูดิเนี่ย โอ้ย บรรยากาศแบบ feel ป่าๆแบบนี้นะเป็นอย่าง
ใช่ครับ
นี่
อะไร
เป็นไงเราแบบ ชอบไหมฝนตกเงี้ย
ชอบดีครับ
ฝนตกแล้วง่วงนะ
ง่วงเลยหลับเลย
ง่วงเราไปนอนข้างบนกันไหม
ได้ครับ
นอนตรงนี้กันไหมไป
นอนเลยครับ
โอ้
เออนอนเลยพี่
ตรงนี้เลย คือเขาเรียกว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมาได้ทั้งครอบครัวก็จะเป็น king size ด้านล่างนะครับ2เตียงนะครับนอนไปเลย4คน5คนนะ แล้วก็ข้างบนอีกนะ king size ก็จะมีเตียงเสริมอีกข้างๆอีก
ใช่ครับ อือฮึ
แล้วทำอาหารได้ทำครัวได้นะครับผมตรงนี้นะครับบอกเลยว่าควรมามากๆและแนวเนี่ยเปลี่ยนไปจากแนวตรงนู้นนะ
ใช่ครับ
ตรงนู้นจะเป็นแนวแบบว่าโมร็อกโกนะ
แนวออกแนวแบบพวกบ้านเนาะเป็นแบบ
ใช่แต่ตรงนี้มันคือเหมือนอยู่ในป่า
ใช่อยู่ในป่าเลย
feel แบบทาซานอ่ะ
อืม
ถ้ามานี่ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยครับดีมากๆครับ
สุดยอด
มา
และวิวที่อยู่ด้านหลังผมนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับชื่อว่า The Air เขาใหญ่นะครับผมตรงนี้เนี่ย สอดคล้องเลยก็คือชื่อ มีความหมายดีนะครับก็คืออากาศที่บริสุทธิ์นะ
ถูกต้องครับผมก็คื
แล้วตรงนี้อากาศบริสุทธิ์มากนะท้องเจี้ยนหยางเนาะ
ใช่ครับ
อหลังเนี้ยจะเป็นหลังเดียวที่มีวิวที่ชมพระอาทิตย์ตกแบบนี้เลยนะฮะ
ครับตกตรงนี้
ใช่ตกไหนฮะตรงนี้เหรอฮะโอ้โหแม่งก็ชี้ไปแบบเราอยากดูเขาไงด้วยความที่แบบว่า
ครับผมตรงนี้ครับ อยู่นี่ แต่ภูเขาก็คือสวยพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นนะครับแล้วพระอาทิตย์ตกด้านหลังนี้ด้านหลังผมนี้ใช่ครับ
มันสวยงามใช่ อ๋อด้านหลังนี้ใช่ไหมถ้าขึ้นนี่จะตกนู่นโอเคฮะ
ถูกต้องถ้าตกนี่ขึ้นนู่น
ขึ้นนู่น
ถูกต้องแต่ตอนนี้เรามาฟังเพลง
อะโคเลเล่แล้วก็จิบไวน์แบบ
คือน้องเขาบอกว่าเขาเล่นเก่งมาก
ชิลๆนะครับ
เราโชว์สักเพลงหนึ่งได้ไหม
นี่
ไหนดูสิครับ
ให้เข้ากับบรรยากาศ The Air เขาใหญ่
สิงโตนำโชคจัดไป
เอสเขาอยาก
ได้ วู้ฮู้
โอ้มันมากโอ้
วู้ฮู้ มันมากครับมันมาก
ยเล่นอะไรมันขนาดนี้
และบรรยากาศอย่างนี้นะครับอยู่ใกล้กรุงเทพเพียงแค่180กิโลซึ่งใกล้มากๆใช้เวลาเดินทางเนี่ยนะครับ ไม่เกิน2ชั่วโมงนิดๆนิดเดียวนิดเดียวครับเรียกว่าใกล้มากนะครับ
ครึ่งไม่เกินแน่นอน นะข้างล่างก็สามารถทำอาหารได้มีสระว่ายน้ำ ทุกอย่างครบจบและบรรยากาศสวยงามมากจริงๆอย่างที่ผมบอกเลยโอ้โห
แบบนี้เลย หรือจะขึ้นมานั่งจิบไวน์เบาๆนะครับอยู่ข้างบนแบบนี้แบบเรานะครับหรือจะเอา snack ขึ้นมาแบบ
ใช่
กรุบกริบนี่
แต่ถ้าอยากประกอบอาหารที่มันหนักจริงๆอยากย่างอยากปิ้งอยากอะไรอยู่ข้างล่างโซนล่างดีกว่าตรงนี้ก็
ชิลมากๆอยู่ข้าง ล่างได้เลยแล้วก็เอาขึ้นมาทานบนนี้ได้
ใช่แบบมาโรแมนติกข้างบนอยากมานั่งคุยกันนั่ง
จริง
สูดโอโซน
นี่คือโอโซนที่บริสุทธิ์ที่สุดและที่นี่คือ The Air เขาใหญ่ครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับคุณแม่น้องเจนหยางคุณแม่น้องเจนหยางสวัสดีครับ
ค่ะ
และน้องเจนหยางด้วยนะครับวันนี้เราจะมาบาร์บีคิวปิ้งย่างกันนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมครอบครัวแบบนี้ครับคุณแม่ครับ
อืมก็ดีค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบ ทำกับลูกเนาะเช่นอย่างแล้วก็คุณพ่อนี่
คือเพิ่มความผูกพันกันมากขึ้น
ใช่ จะได้มีแบบกิจกรรม
ก็คือแบบ นะมีอะไรที่ทำร่วมกันใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ
ใกล้ชิดกันหน่อย ใช่ค่ะ
บางทีเราอยู่แต่ในเมืองอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เราก็ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผมก็ดีครับแล้วก็บาร์บีคิวก็คือสดๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องเจนหยางชอบมาก
น่าทานมาก
ซึ่งจะปิ้งให้คุณแม่ทานด้วยวันนี้
ใช่ครับ
หรือคุณแม่ปิ้งให้อ่ะ
ใช่ไหมครับ ไม่รู้ใครปิ้งให้ใคร
นะ
ครับไม่รู้ใครปิ้งให้ใครกันแน่
เดี๋ยวน่าจะปิ้งกันเอง
ใช่ค่ะ
ก็มีอาหารหลากหลายนะครับวันนี้ก็คือ
ค่ะ
เราเตรียมกันมา ถูกต้องไหมครับผมก็เรียกว่า
ถูกต้องค่ะ
ทั้งสดสะอาดน่าอร่อยนะครับน่าทานมากๆมีทั้งไส้กรอกมีข้าวผัดนะครับผมมีปลาหมึกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหมูมีไก่อะไรอย่างนี้นะครับมีผลไม้ด้วย
อ่า ของผลไม้
ก็คือมีครบ
ใช่ครบจบที่เดียว
เดี๋ยวเราเนี่ย จะไปปิ้งกัน
ได้ค่ะ
ปิ้งย่างกันตรงหน้าเตา
ไป ไปกันเถอะ
งั้นเรียนเชิญคุณแม่ครับผมเรียนเชิญครับ
ค่ะ ลองดูค่ะ
บาร์บีคิวนะครับ ที่จะเอามาลงในเตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
คือมันจะคล้ายๆกันกับซี่โครงย่างนะแม่ใช่ไหมอันนั้นจะเอาไปต้มก่อนแล้วเอามา
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ย่างแล้วทาซอสเหมือนกันก็จะมีหลุดล่อ่นเลย
ใช
อันนี้อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลย
แล้วก็ เอาเนยทาครับ
ตอนนี้ทาเข้าไปเนยก่อน
ทาเนยก่อนมันจะได้
ใช่ครับ
แล้วตามด้วยซอส
ไม่ติดไงจะได้ไม่ติด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้แสบตา
ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับ
ใส่แว่นทั้งหน่อย
เรื่องเล็กค่ะเรื่องเล็ก
เราควรจะใส่แว่น สำหรับบรรยากาศด้านหลังนี้นะครับ คือบรรยากาศของโซนแคมปิ้งที่เราจะพักกันในคืนนี้นะครับสำหรับ The Air เขาใหญ่นะครับใช่ไหมครับเจี้ยนหยางครับ
ใช่ครับ
และตอนนี้ข้างหน้าเรานี่คือเมนูมื้อค่ำดินเนอร์สุดหรู
ชื่อว่า
หมูกระทะ
อืม <laughs>
นี่นะครับหมูสดมากๆครับดูแต่ละชิ้นนี่เรียกว่าสะอาดมากนะครับแล้วก็ ราคานะครับที่พักนี่นะครับแคมปิ้งเนี่ยเรียกได้ว่าราคาไม่แพงเลย อยู่ที่
ใช่ครับ
999 บาทนะครับผมหรือว่า1ใบเทาเท่านั้นนะครับ1ใบเทามีทอนนะ
มีทอนเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหิวมากเลยเราเพิ่งมาถึงที่นี่นะครับ The Air เขาใหญ่นะครับผม
The Air Resort ใช่ ครับ
The Air Resort เราก็ต้องกินเลยนะครับหมูกำลังสุกเลย
กินละ หิวละ
หิวแล้วเนาะมา
ชิมกันเลย อืม
ชนกันชนกัน
ชน
ไอ้เห็นไหม
นี่จิ้มด้วย
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มด้วยนะครับผม
ชิมเลยหอม
เฮ้ยมันหมูยังไม่ตายเนี่ยดูดิมันดิ้นไม่หลุดดูดิ
มันดิ้นไงครับมันดิ้นไงฮะ
มันดิ้น
อันนั้นเต้นหรือเปล่า
เฮ้ย อ่ะเรามาชิมกันนะครับผม
ๆมาเลยครับ เป่าก่อน
ต่อก่อนนะครับอากาศเย็นด้วยนะ25 องศา
เย็นมาก ถือว่าเย็นมากครับ
อร่อยขนาดนี้ อร่อยมากทุกคน ถ้ามาที่นี่นะครับต้องสั่งเมนูหมูกระทะ ใช่ไหมครับเจนหยางครับ
ใช่ครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
บอกเลยครับว่าหมูสดครับ
เฮ้ย หมูสดแต่ผมโสดนะครับ บอกเขาสิ
จีบได้ครับ <laughs> ไม่ใช่
บอกเขาสิ เข้าไปนอนกันครับผม
ได้เลยครับ
นี่คือห้องพักสไตล์โมร็อกแคนนะฮะ แต่เราจะเป็นแรคคูนเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยตกใจหมดเลย เขาบอกว่าเตียง
ใหญ่มาก
เนี่ยใหญ่และเตียงก็นุ่มมากนะนี่
อันนี้คือเตียงนุ่มเหรอครับ
นุ่มจริง เตียงนุ่มครับผม
อ๋อโอเคครับ
CPR
PPR
เราช่วยเหลือคนอื่นนะฮะเรานอนเลย เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะครับแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่ที่ The Air เขาใหญ่เช่นเคยตอนนี้ก็คือเป็นbreakfast นะครับผม
ใช่ครับผมนะฮะใครที่อยากมากิน
คือเป็นอาหารที่ใช่สามารถเอาขึ้นมาทานบนนี้ได้
ชมวิวบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะมาสูดโอโซนนะครับในยามเช้านะฮะก็คือจะมีเซตอาหารเช้าแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จิบกาแฟดูบรรยากาศสวยงามมาก
เป็นดาดฟ้า ครับผม ใช่ตอนนี้กี่โมงครับ7 โมง
7:30ครับผมโอ้โหแดดยังแบบว่าพร้อมถ่ายรูปเลยฮะตอนนี้
บรรยากาศดี
ใช่ครับผม
เจี้ยนอย่างชอบมาก
ชอบมากครับผมเป็นไงฮะ
ชอบมากครับ
ชอบมากเลยมัน
อยากมากินทุกวันเลยที่นี่
ใช่ไหมอยากมากินทุกวัน
ใช่ อยากอยู่สัก10 คืนเลยครับพี่
โอ้โหแบบนี้ต้องมานะฮะ
10 คืนต้องอยู่เดี๋ยวมาอยู่พี่อยู่ต่อแล้วมาอยู่ด้วยกันนะ
อืมใช่
<laughs> ถ่ายรูปสวยด้วยนะ
ถ้าเตรียมตัวมาเที่ยวที่นี่ผมคิดว่า3
เนี่ยตรงเนี้ย
วัน 2 คืนกำลังสวยเนาะ เหมือนกับที่พวกเรามาก็คือว่ามันได้ชมบรรยากาศคือครบจบไม่ได้ไปไหนเลยดีกว่าเอาง่ายๆเลย
ใช่ใช่ ถูกครับ
กิจกรรมที่นี่คือแน่นมากนะฮะคือมากินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปให้อาหารน้องแพะน้องแกะถูกไหมฮะปั่นจักรยานชมความสวยงามของบรรยากาศที่นี่
ใช่ครับ ใช่ ครับ
เดี๋ยววันนี้เราขอตัวรับประทานอาหารก่อน
ใช่ครับมา
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟาร์มแกะครับผม
เยี่ยมเลยว้าว
Let's go
จะไปยันไหนวะ พอแล้วเดี๋ยวย่าหมดก่อน เอ้ย
เหี้ยเขาให้มาให้อาหารสัตว์พวกมึงมาวิ่งต้อนแกะ เหี้ย ไอ้กูเหลือใจกับพวกมึงจริงเลย เหี้ยมาวิ่งต้อนแกะเฉย มาทำความดีจริงวะเนี่ย ฮะ ทำความชั่ว ใจจิตใจร้ายมาก ดูมันดิดูมัน โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับที่นี่นะครับ The Air นะครับรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับใช่ไหมครับน้องเจ๊หยาง
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาที่นี่ครับ
ก็ตั้งแต่ตอนเริ่มกับตอนกลับเลยเนาะก็รู้สึกประทับใจทุกอย่างเลยครับ
ประทับใจอะไรตั้งแต่แพะแกะ
ตั้งแต่แพะแกะเล่นน้ำแล้วก็อาหารการกินที่นี่คือแบบจัดเต็มให้เลยครับ
อ๋อ ครบครันเลยเรามากับครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
พาคุณพ่อคุณแม่มา
ใช่ครับ
อบอุ่นเลยนะมีกิจกรรมร่วมมีการทำบาร์บีคิว
อบอุ่น
เอาเป็นว่าที่นี่นะฮะ3 วัน 2 คืนนะครับแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะเราอยู่ที่นี่นะฮะใช้ชีวิตในนี้เลยนะครับเรียกว่านะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปจากรายการของเรานะครับ
ครับเพราะ ครับ
บอกเลยว่าคุณต้องจอง
มี ส่วนลด มีส่วนลดไหม
ใช่เดี๋ยวส่วนลดเราทิ้งรายละเอียดมาให้นี่ให้กดแชร์ไปก่อนเยอะๆครับผม
อ่า ใช่แชร์เยอะๆแล้วบอกว่ามาจากรายการอาร์มไปเรื่อยรับไปเลยครับ เรามีของสมนาคุณให้
ใช่ครับผมจะเป็นอะไรนะฮะต้องรอติดตามท้ายคลิป
ต้องรอดูอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
เอาไงฮะฝากสถานที่ที่นี่หน่อยให้กับทุกคนหน่อยเร็ว
ครับ อยากฝากนะครับผม ดิแอร์ เขาใหญ่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับรับรองว่าที่นี่นะครับไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะเราจะได้รับทั้งความสุขนะอาหารก็อร่อยนะฮะบรรยากาศก็ดีนะครับแล้วแถมยังมีกิจกรรมกระชับความอบอุ่นกับครอบครัวอีกด้วยนะครับและที่นี่นะครับคือ
ใช่
ดิแอร์ เขาใหญ่ครับ
แล้วเจอกันใหม่ที่หน้าครับผม
ครับผม
เย้
เย้ อาร์มไปเรื่อย